ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ในทุกช่วงเวลาของชีวิตการทำงาน มีคนหนึ่งที่เดินเคียงข้างความเปลี่ยนแปลง ด้วยหัวใจที่มั่นคง และความตั้งใจที่ไม่เคยหวั่นไหว จากวันแรกที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางราชการ จนถึงวันนี้ วันที่เราทุกคนมาร่วมส่งท่าน ความรักและความเคารพ เส้นทางที่ยาวนานนั้น เต็มไปด้วยเรื่องราว ความทรงจำ และรอยยิ้ม วันนี้เราไม่ได้กล่าวคำอำลา แต่เรากำลังเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่อุทิศเพื่อส่วนรวม ให้กับความดีงามที่ท่านได้ฝากไว้ในใจของทุกคน ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางย้อนรอยความทรงจำ เพื่อร่วมแสดงความขอบคุณจากใจ แด่ผู้ที่ได้สร้างคุณค่าให้กับองค์กร และกับชีวิตของพวกเราทุกคน ในปี 2568 อำเภอเดชอุดม มีบุคลากรที่เกษียณอายุราชการ 5 ท่าน ได้แก่ นายบัณฑิตสร้อยคำ สาธารณสุขอำเภอเดชอุดม นายธวัชชัยบัวขาว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลาง นางทรัพย์ทวีพวงคต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาทุ่ง นางธัญนันท์มูลศรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งเทิง และนางสมพรแก่นจันทร์ พนักงานบริการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสนุก นายบัณฑิตสร้อยคำ เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2508 สำเร็จการศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรเจ้าพนักงานสาธารณสุข และต่อยอดจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาสาธารณสุขศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สมรสกับนางบรรจงสร้อยคำ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ
ที่ได้เกิดมา
เส้นทางราชการของท่านเริ่มบรรจุเมื่อปี 2529 ในตำแหน่งเจ้าพนักงานสุขาภิบาล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนย้ายมาปฏิบัติงานตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุข สถานีอนามัยบ้านโพนดวน ในปี 2531 ท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถจนได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปี 2547 และในปี 2551 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี ในปี 2566 ท่านได้ย้ายมาปฏิบัติราชการในอำเภอเดชอุดม ในตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอเดชอุดม ทุกพื้นที่ที่ท่านปฏิบัติงานล้วนทิ้งร่องรอยความก้าวหน้าและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ระบบที่ดีจะสร้างคนที่มีความสุข และคนที่มีความสุขจะส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้ประชาชน คือปรัชญาที่ท่านยึดมั่นตลอดการทำงาน
นายธวัชชัย บัวขาว เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2508 มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านกลาง ตำบลกลาง สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรเจ้าพนักงานสาธารณสุข และต่อยอดจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และศึกษาจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ต่อมาสมรสกับนางสุจิตราบัวขาว ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เส้นทางชีวิตราชการของท่าน เริ่มต้นในตำแหน่งพนักงานสุขาภิบาล ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลาง ด้วยความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่และความอุตสาหะ ตั้งใจปฏิบัติงานอย่างดีเสมอมา จนเกิดเป็นผลสำเร็จ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลาง และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลาง จนได้รับรางวัลรพ.สต.ดีเด่นในระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี ในการเข้าร่วมประกวดรพ.สต.ดีเด่นในระดับเขตสุขภาพที่ 10 นางทรัพย์ทวี พวงคต เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2508 สำเร็จการศึกษาพยาบาลระดับต้น โรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยแม่และเด็กจังหวัดขอนแก่น และศึกษาต่อพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรต่อเนื่อง จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติงานครั้งแรกที่สถานีอนามัยบ้านคำหมาใน อำเภอศรีเมืองใหม่ ก่อนย้ายมาปฏิบัติงานในอำเภอเดชอุดม ในปี 2533 สมรสกับร้อยตำรวจเอกชัยยศ พวงคต ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาทุ่ง นางธัญนันท์ มูลศรี เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2508 สำเร็จการศึกษาวิชาการสาธารณสุขชุมชน ที่โรงเรียนผดุงครรภ์อนามัย ราชบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง ปี 2547 สำเร็จการศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมรสกับนายสมบัติ มูลศรี เริ่มชีวิตราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพ 2 ที่สถานีอนามัยบ้านแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น และย้ายมาปฏิบัติราชการในอำเภอเดชอุดม ณ สถานีอนามัยบ้านหนองเงินฮ้อย ในปี 2533 ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งเทิง รวมอายุราชการกว่า 32 ปี ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งงานบริหารและงานสาธารณสุขชุมชน อย่างเต็มกำลังด้วยความอุตสาหะ และเกษียณอายุราชการอย่างภาคภูมิ นางสมพร แก่นจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2505 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2540 ท่านเริ่มต้นชีวิตการทำงานในตำแหน่งพนักงานบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสนม จนถึงปัจจุบัน
ดั่งแสงเทียนส่องนำค่ำคืนมืด คือแรงใจมิอาจยืดหรือเลือนหาย ร่วมดูแลทุกชีวิตด้วยใจกาย สร้างความหมายแห่งความดีไว้คู่ดิน กี่ปีเดือนที่เหนื่อยล้าไม่ถอยหนี คือไมตรีที่งดงามตราบถวิล วันนี้พักแต่คุณค่ายังโบยบิน ดั่งมณีส่องแผ่นดินไม่โรยรา ขออวยพรให้ท่านสุขสมหวัง ทุกหนทางรื่นรวยด้วยหรรษา แข็งแรงกายเปี่ยมพลังทั้งกายา เกษียณงานอย่างสง่าน่าชื่นชม